สวัสดีครับผมกล้านะครับก็เมื่อวานนี้ติดธุระ ถ้าเกิดหลายคนได้ดูฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีก ก็จะรู้ว่าผมไม่ว่างมาพูดคุยกันในคลิปกับส่องไกลแล้วก็ส่องไกลสตอรี่นะครับแต่ก็เดี๋ยวมาพูดย้อนหลังให้กันนะครับวันนี้มีสองคลิปเลยก็คือ ฟุตบอล เอ เอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีก เมื่อวานนี้ของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เดี๋ยวมี ของวันนี้ครับผมใส่เสื้อ True Bangkok แล้วก็ วันนี้เป็นยังไงบ้างเนาะก็เตะเร็วหน่อยทุ่มนึงนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมกับส่องไกลและส่องไกลสตอรี่เมื่อวานนี้ขาดไปหนึ่งวันขออภัยนะครับอ่ะวันนี้คลิปแรกก่อนกับเกมเมื่อวานนี้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับซึ่งผมเองก็ได้ดูเกมเต็มๆเพราะว่าทำหน้าที่อยู่ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเกมที่ บี จี เล่นได้ดีผมว่าเป็นหนึ่งเกมที่เล่นได้ดีเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกแม้ว่าจะมีจังหวะผิดพลาดให้เห็นชัดเจนถึงสามครั้งในมุมผมนะสามครั้งคือสองจุดโทษแล้วก็จังหวะการที่จะโดนแบบ เล่นเกมลุกทางริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูเป็น อะไรที่ผิดพลาดแบบช่องโหว่อยู่แต่ผมว่าภาพรวมดีนะครับการจัดทัพของ บี จี เมื่อวานนี้ถือว่าค่อนข้างจะเน้นเกมรับเป็นสำคัญนะครับวิงแบ็กสองคนก็แทบจะเติมน้อยมากทั้งไบรฮันสจวตรวมถึงทาง วัฒนากรสวัสดิ์ละครนะครับที่เติมเกมมันน้อยแต่เหมือนคู่แข่งก็จะเริ่มรู้ว่าควรเจาะฝั่งไหนก็จะมาเจาะทางฝั่งซ้ายของ บี จี นั่นคือฝั่งวัฒนากรเดี๋ยวก็จะเป็นตัวทางฝั่งขวาที่ผมเห็นคือไอ้เจ้าเอนากะที่มายืนกดดันใช้ความเก๋าปั่นเด็กเล่นๆเนี่ยมันก็เลยเห็นชัดเจนว่าเกมเกมทางตรงนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นจุดอุปสรรคหน่อยแต่อื่นๆผมว่าดีนะครับการได้อิรฟานฟานดี้กลับมาถือว่าช่วยทีมได้ค่อนข้างเยอะข้อแรกนะครับแล้วก็รวมถึงแดนกลางที่ความกลมกล่อมระหว่างสารัตเฟรดดี้และชนาทิพย์เนี่ยดูดีมากแม้ว่า เจ้าเจ้าเจ้าเจจะไม่ต้องต้องถ่างถ่างมาเล่น ริมเส้นนะครับซึ่งมันก็อาจจะไม่ให้เป็น แนวหลักของเขาแต่ด้วยแผนการเล่นเนี่ยจำเป็นต้องถ่างมายืนริมเส้นเพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งเซกเยฟแล้วก็ตัว ดานิโลเนี่ยได้มีโอกาสมากขึ้นซึ่งส่วนใหญ่เป็น ดานิโลเนี่ยต้องเล่นเกมรับเพราะว่าทีมบุกไม่ไหวนะครับเจอคู่แข่งกดตลอดก็ต้องเล่นเกมรับก็มีดานิโลเนี่ยคอยมาเล่นเกมรับช่วยทีมเป็นกองหน้าตัวรับนะครับก็เมื่อวานนี้ผมว่าสามสิ่งแล้วกันที่ บี จี จะได้ประโยชน์มากๆจากเมื่อวานนี้นะครับสามสิ่งไม่เพียงแค่เรื่องฟุตบอลนะครับแต่เรื่องอื่นๆด้วยสามอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้อแรกครับสิ่งที่ บี จี จะได้ประโยชน์เป็นอย่างมากมากโคตรโคตร โคตรมากโคตรเยอะโคตรปัง คือชนาธิปครับก็บรรยากาศนอกสนามครับเห็นว่ามีแฟนๆฟรอนตาเล่ที่เขา ชอบพอในชนาธิปเนี่ยมากันเยอะมากนะครับมารอเซ็นลายเซ็นหลังจากจบเกมมาเชียร์ชนาธิปเจ้าเจก็ไปยืนพูดโทรโข่งใส่แฟนๆแทนคำขอบคุณที่ยังคงให้การ support หรือว่าสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ที่ดีมากๆที่ได้เห็น เจยังคงได้รับการต้อนรับอยู่ซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อสโมสรครับว่าอย่างน้อยเนี่ยในชื่อของ บี จี เนี่ยมันก็จะติด หูคนญี่ปุ่นมากขึ้นแล้วนะครับในแง่ของการมีนักเตะคนหนึ่งที่เคยค้าแข่งมาก่อนคือส่วนใหญ่ทีมญี่ปุ่นก็อาจจะรู้จักสโมสรไทยน้อยครับเพราะว่าไม่ได้ดังมากไม่ได้ มีอะไรที่ไปแตะ บอลญี่ปุ่นมากเขาติดตามบอลตัวเองอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็มีชื่อว่าเอ้ยเออนักเตะผมเก่าเนี่ยอยู่ บี จี เว้ยอยู่สโมสรนี้ออกเสียงก็ง่าย บี จี บี จี อย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ ผมเดานะว่าทำให้สโมสรเนี่ยอยู่ในใจคนญี่ปุ่นมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีเพิ่มเติมอัปเดตเช่นข่าวสารเดิมทีแล้วถ้าเราดูติดตามเว็บไซต์ของสโมสรจะมีข่าวทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยก็อาจจะเพิ่มญี่ปุ่นมาก็ได้อันนี้ผมไม่รู้นะผมเดานะแต่ก็ก็อาจจะมีช่องทางการตลาดที่ดีขึ้น marketing ในแง่ของการ co กันกับสโมสรในญี่ปุ่นซึ่งมีมากกว่าเดิมที่เป็นทางเซเรโซ อาจจะเพิ่มได้อีกถ้าเกิดมีแบรนด์เจยังสามารถขายได้อยู่นะครับอ่ะนี่ข้อแรกผมว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากของสโมสร บี จี ที่ได้มากับการเดินทางไปเตะที่ญี่ปุ่นแมตช์นี้ครับถามว่าเกมเยือนก็ไปเตะอุนซานมาอุนซานนี่แทบจะไม่ได้ประโยชน์นักนะครับเพราะว่าความผูกพันระหว่างทีมไม่มีแล้วก็ตัวสโมสรเองก็มีการผ่องถ่ายนักเตะเยอะนะครับคนไทยเองก็ไม่เคยไปค้าแข่งกับอุลซานด้วยนะครับก็อาจจะทำให้การผูกเสี่ยวของ บี จี มันเกิดขึ้นยากแต่เป็นเคสของญี่ปุ่นเนี่ยผู้บริหารไทยอยู่เมืองญี่ปุ่นจนชินแล้วหลายคนก็คุ้นเคยดีกับเซเรโซเนี่ยก็อาจจะ ได้ เพิ่มเติมความแน่นแฟ้นขึ้นกับทางแฟน ฟรอนตาเล่นะครับแล้วก็แฟนๆญี่ปุ่นที่ดูเจอยู่ด้วยก็ผมว่าตอนนี้แบรนด์เจแบรนด์ บี จี น่าจะ เต็มหิ้งมากขึ้นไม่เพียงแค่เฮ้ยทีมที่รับช่วงต่อเจไปแต่เป็นทีมที่ดูแลเจอย่างดีแล้วก็ยังพาเจมาให้การต้อนรับกับแฟนๆด้วยผมว่าเนี้ยเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นแง่บวกมากของสโมสรนะครับแม้ว่าแพ้ก็ตามส่วนข้อที่สองครับได้เห็นนักเตะทีมชาติไทยนั้นยังเล่นได้ โอเคอยู่นะครับก็คือในชื่อทีมชุดนี้ชนาธิป สารัตนะครับก็มีแน่ๆแล้วนะครับ ที่ติดทีมชุดนี้นะครับโอเคอีกคนหนึ่งที่ไม่ติดคือจักรพันธ์ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ยังมีนักเตะที่ติดทีมอยู่สองคนหลักๆนะครับแล้วก็มี ที่เป็นสำรองด้วยนะฮะก็เห็นการเล่นเต็มที่แบบนี้แสดงว่ายังมีแรงยังฟิตยังไม่มีอาการอ่อนล้าส้นตีนแล้วคิดว่าในโปรแกรมทีมชาติของเดือนนี้เนี่ยเจอจีนเจอสิงคโปร์แล้วก็คาบเกี่ยวถึงเกมเจอญี่ปุ่นตอนปีหน้าเนี้ยอาจจะ ได้เห็นนักเตะที่มันดูฟูขึ้นเยอะกว่าเดิมแบบทั้งฟูเรื่องจิตใจแล้วก็ฟูเรื่องร่างกายด้วยก็เป็นข้อดีนะครับเราเห็นตรงนี้จาก บี จี แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเกมวันนี้ที่เห็นจาก บุรีรัมย์แล้วก็เห็นจากทรูแบงคอกนะครับแต่แบงคอกนักเตะล่าสุดเจ็บไปสองคนแล้วกับทีมชาติก็อดไปนะครับ อ่ะ อีกข้อสุดท้ายที่ บี จี จะได้นะครับจาก แมตช์นี้ นะครับผมว่า จะเป็นการลองผิดลองถูกในตำแหน่งเกมรับครับที่ผ่านมาเราก็เล่นหลังสามมาตามนโยบายของทางโค้ชธงอยู่แล้วมันจะเปลี่ยนโปรแปลงเขาเข้ามาทางนี้อยู่แล้วแล้วก็นักเตะ squad ในทีมเนี่ยมันก็ อวยคือแบบลงมาให้เป็นการเล่นตำแหน่งตำแหน่งนี้เลยคือไม่มีปีธรรมชาติไม่มีนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังได้ลองเล่นหลังสี่นะครับซึ่งก็เป็นการ adapt เกมรับที่ดีในระดับหนึ่งแต่ อย่างว่าครับ บี จี เล่นในรายการนี้เนี่ยเจอทั้งสามทีมอุนซานฮุนไดเจอยาโฮรวมถึงเจอกับ ทางฟรอนตาเล่เนี่ยแทบจะไม่สามารถเป็นทีมสไตล์เกมบุกได้เยอะเท่าไหร่เป็นทีมสไตล์เกมรับมากกว่าส่วนใหญ่เป็นทีมสไตล์เกมบุกก็คือในเวลาที่จะเล่น โดนตอนโดนนำไปแล้วอ่ะซึ่งมันก็เป็นรูปแบบการบุกที่ ไม่ได้มีความหลากหลายแล้วเพราะว่าเอ้ยคู่แข่งก็เริ่มไปแพ็กเกมรับแล้วเนี่ยแต่เกมนี้เนี่ย การโดนใบแดงเห็นการปรับปรับแต่งตำแหน่งการยืนทับจากเดิมเล่นหลังสามเป็นหลังสี่มันอาจจะ adapt ได้มากขึ้นในเกมต่อต่อต่อไปนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆเองก็คงอยากเห็นอยากเห็น บี จี เล่น back four เนาะแล้วก็อาจจะได้เห็นความหลากหลายของแดนกลางมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าพอเล่นหลังสามปุ๊บแดนกลางมันแทบจะล็อกและมีสามตัวหมดสิทธิ์ดิ้นแล้วนะครับทำให้รูปแบบการบุกมันไม่หลากหลายก็ถ้าเกิดพอเกมนี้เห็นแล้วว่าเฮ้ยยัดเคแม่งเล่นหลังสี่ได้ดีกว่าต้องชั่วโมงต้องครึ่งชั่วโมงก็อาจจะได้เห็น ระบบที่เพิ่มเติมจากเดิมได้ในแมตช์ต่อไปเวลาที่ทีมอยากยืดหยุ่นให้มัน flexible มากขึ้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับกับคลิปแรกในคลิปหนึ่งมาพูดถึง True Bangkok นะครับว่า ว่า จะเป็นอย่างไรกับการคว้าชัยในคิดฉีจะยิงขาดกระจุยไหมก็เดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปรวมถึงเดี๋ยวในคลิปของคืนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนยูเตะเจอโคเปนเฮเกนนะครับแล้วก็มีอาร์เซนอลเจอกับเซบีย่าเดี๋ยวมาว่ากันนะครับจมูกไม่ค่อยโล่งขออนุญาตดมนิดนึงนะฮะกิมหยูกิมหยูครับกิมหยูของดีจาก จันทบุรีนะฮะถ้าใครที่สนใจอยากหายาดมที่ยี่ห้ออื่นบ้างใช้ไหมทองไหมไทยพอละเบื่อแล้วลองใช้กิมหยูจากจันทบุรีดูไป search Google ได้นะครับมีก็ลองติดต่อดูนะครับโอเคประมาณนี้สวัสดีครับ